โครงการ Thailand Zero Dropout พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาเชิงรุก เด็กหลุดออกจากระบบ โดยเป็นการคืนโอกาส สร้างอนาคตให้เด็ก เพื่อแก้ปัญหาระยะยาวของประเทศ ตามนโยบายรัฐบาลที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยโรงเรียน Khaoyoiwittaya ได้ดำเนินการวางแผน การติดตาม กรณีของเด็กหญิงวิภารดีสาสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
อยากรู้ว่า ทางบ้านมีปัญหาอะไรโรงเรียนจะได้ช่วย ในเรื่องสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจหรือ ด้านการเรียนต่างๆถ้ามีปัญหากับโรงเรียนทำให้หมดถ้าไปโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนก็จะให้เรียนที่บ้าน ประมาณนี้ครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินโรงเรียนจะหาทุนให้
นี่แหละสำคัญเพราะว่า ยายก็ทำงานไม่ค่อยไหวแล้วก็
อืม
คือพ่อกับแม่เขาก็ ช่วยกันแล้วก็
อืมอืม
แม่ก็ไม่ทรง
ครับเราอยากให้เขามีวุฒิได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
ได้เรียนหนังสือเพราะว่านโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการนะเขาอยากให้เด็กได้เรียนหนังสือจะเป็นไปเรียนโรงเรียนก็ได้หรือจะเรียนที่บ้านก็ได้ เพราะว่าโครงการพาน้องกลับมาเรียนให้เรียนที่บ้านก็ได้โรงเรียนก็จะ support ทุกอย่าง ถ้าไปโรงเรียนได้ก็โรงเรียนก็จะ support ทุกอย่าง
ในการนี้ นายนิติพงษ์ยาวไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียน Khaoyoiwittaya นางสาววาสนาดิษประดับ รองผู้อำนวยการโรงเรียน Khaoyoiwittaya พร้อมทั้งคณะครูผู้เกี่ยวข้อง ดำเนินการสอบถาม พูดคุย และแก้ไขปัญหาร่วมกัน พร้อมทั้งมอบใบความรู้ และแบบฝึกทักษะในวิชาเรียน แก่นักเรียนดังกล่าว พร้อมกันนี้ คุณครูประจำชั้นได้สอบถามถึงความต้องการเพิ่มเติม อาทิ ทุนการศึกษา ทุนอาหารกลางวัน เครื่องแต่งกาย เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีความพร้อมในด้านต่างๆ อีกทั้งได้ตรวจเยี่ยมที่อยู่อาศัยและความเป็นอยู่ของนักเรียน และรับฟังปัญหาเพื่อเป็นข้อมูลในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning นักเรียน สวัสดีค่ะ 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 อ้าว พี่พารดี วันนี้มาโรงเรียนแล้วเหรอ ดีแล้วแหละ ก็อยากให้ตูนอ่ะพยายามมาโรงเรียนให้ได้อย่างนี้ทุกวันเนาะนะคะ แต่ถ้าตูนเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือติดขัดด้านไหน ต้องการความช่วยเหลือยังไงก็ให้บอก เดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันดูแลเนาะนะคะอ่ะวันนี้ก็ตั้งใจเรียนแล้วกันนะลูก โอเคไปค่ะ ไปเข้าแถวเลยลูกไป โอเค
ในการดูแลช่วยเหลือเด็กหญิงวิภารดี สาสุข โรงเรียน Khaoyoiwittaya มุ่งหวังให้นักเรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่กำหนดไว้